คุณผู้ฟังครับเราก็จะมีสุภาษิตสอนใจคำพังเพยต่างๆนะครับที่มีอยู่ในทั่วโลกหรือว่าทั่วประเทศเนี่ยก็ได้มีผู้รู้เราว่ากูรูเนี่ยได้เอาคำพังเพยของหลายๆประเทศเนี่ยมาเป็นคำสอนให้กับตนเองแล้วก็หนึ่งในนั้นนะก็จะมีคำสอนจากประเทศจีนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่จะมาพูดคุยถึงหลักคำสอนคำพังเพยต่างๆที่จะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ซึ่งตอนนี้ท่านได้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับในส่วนของวันนี้ครับคำพังเพยที่อาจารย์อยากจะมาสอนคนรุ่นใหม่หรือว่าสอนคุณผู้ฟังนะครับที่จะสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าสังคมปัจจุบันได้วันนี้มีเรื่องราวอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วคำพังเพยจีนเนี่ย ใช้ได้ทุกรุ่น
ครับ
แต่ว่าแต่ละรุ่นก็จะมีความคิดที่ตกผลึก ไม่เหมือนกัน
ครับ
พอคนรุ่นใหม่ก็อาจจะคิดแบบไวหน่อยใช่ไหมคือคนรุ่นใหม่เนี่ยกินโจ๊กไม่ได้ปากพองหมด
ครับ
มันจะทำอะไรต่ออะไรต้องรีบเร็วนะคนช้านี่เขามีประสบการณ์เขาก็อาบน้ำร้อนมาก่อน
ครับ
คำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนก็คือเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะก็จะสุขุม
ครับ
รอบคอบคนรุ่นใหม่ก็ลุยอย่างเดียว
ครับ
คือยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็นึกว่าอะไรมันจะได้อย่างใจพอไม่ได้อย่างใจก็จะหุนหันพลันแล่น ก็ยังขาดประสบการณ์
ครับ
อาจารย์จบเรียนร้อยมาใหม่ๆโอ้โหเป็นร้อยตรีร้อยโทก็ยังยังแบบตรงเป๊ะไงพอจบมาใหม่ๆใช่ไหม
ครับ
พออยู่อยู่ไปมันก็ปรับปรับไปก็รู้ว่าบางครั้งเนี่ยที่เราคิดเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกต้องเป๊ะทุกอย่างมันก็ต้องปรับเข้ากับสภาพใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวของคำพังเพยหรือว่าสุภาษิตหรือสำนวนจีนอาจารย์ก็ชอบเอาเรื่องราวจริงๆไม่ใช่เป็นของจีนนะของทั้งโลกเนี่ยมันก็มีประโยชน์เท่านั้นแหละ
ครับ
อยู่ที่เราจะหยิบเอามาใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนเอกพลกินข้าวทุกเช้าอ่ะเอกพลนี้ชอบกินน้ำพริกปลาทูแล้วกินทุกวันมันก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ผมก็ต้องปรับไปเรื่อยใช่ไหม อ้าววันนี้เรื่องแรกที่จะเล่าให้ฟังในคำพังเพยจีนเขาบอกทุกสิ่งยอมรับว่าผิดคำเดียว ย่อมขจัดภัยได้มากมายในชีวิต
ตรงกับเหตุการณ์ปัจจุบันเลยนะครับก็ต้องยอมรับความเป็นจริง <laughs> ยอมรับความผิดครับ
นี่มันมาตรงล็อกพอดีหรือเปล่า
<laughs> ใช่ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนเราถ้ายอมรับผิดมันก็ไม่ถึงประหารชีวิตหรอก
ครับ
ไม่ว่าจะผิดอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าไม่ยอมรับเนี่ย บางทีมันยิ่งกว่าประหารชีวิตนะ
ครับ
จำพันท้ายนรสิงห์ได้ไหมท้ายเรือของพระเจ้าเสือ พอหัวเรือชนกิ่งไม้โขนเรือหักเนี่ยตามกฎมนเทียนบานก็คือประหารชีวิตลูกเดียวละ
อืม
แต่พระเจ้าเสือเนี่ยไม่ประหารเพราะชอบพันท้ายนรสิงห์ไอ้สิงห์แม้ ของโคกขามเนี่ยมันคดคดเคี้ยวเคี้ยวใครก็รู้อยู่กูให้อภัยมึงอ่าเห็นไหม
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวให้อภัยนะนี่พันท้ายนรสิงห์ยุคปัจจุบันโอ้โหขอบพระคุณพระองค์ ขอเดชะขอบพระคุณมากจะรักพระองค์ท่านจนสิ้นชีวิตไปเลยใช่ไหม
ครับ
แต่พันท้ายนรสิงห์คิดมากกว่าคนปัจจุบันก็คือถ้าท่านไม่ตายวันนั้นปัจจุบันก็คงจะไม่มีศาลพันท้ายนรสิงห์ให้เราดูอ่ะจริงว่า
อืมจริงครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพันท้ายนรสิงห์ผิดกฎมนเทียนบานถ้าเกิดให้อภัยคนอื่นเขาก็จะเอาอย่างได้เอ้าทีพันท้ายยังไม่ตายเลยอ่ะใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นพันท้ายนรสิงห์ก็ยอมตายเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างกับคนรุ่นหลังพระเจ้าเสือก็ดินมาปั้นเป็นรูปพันท้ายแล้วก็ประหารชีวิตดินเป็นรูปปั้นพันท้ายก็คือ เล่นเป็นลิเกละครพันท้ายก็ไม่ยอมมันจะมีไหมแบบนี้เอกพลในประเทศไทยขนาดเนี้ย
มันก็จะสามารถทำให้ความน่าเชื่อถือลดทอนลงไปอีกได้
พอพันท้ายนรสิงห์ยอมก็ประหารชีวิตณบัดนั้นจนวันนี้พันท้ายนรสิงห์ก็ชื่อเสียงก็ยังโด่งดังใช่ไหม
ครับ
จนเป็นน้ำพริกเผาก็ยังมีใช่ไหมพันท้าย
<laughs> ใช่ครับอร่อยด้วยครับ
ใช่ไหมหรือสถานที่ท่องเที่ยวทำให้ตรงนั้นสำคัญไปหมดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าว่าทุกอย่างยอมรับว่าผิดคำเดียวย่อมขจัดภัยได้มากมายในชีวิต
ครับ
เอาสมมติเอกพลเนี่ยเอามาสายอะรถมันเสีย เราก็ยอมรับเนี่ยไม่ใช่ไปโกหกอะ ไปโกหกว่าโอ้ยเนี่ยผมเนี่ยติดตุลายุ่งเลยนะโกหกไปเรื่อยใช่ไหม
ครับ
นึกถึงเรื่องนี้อาจารย์เคยอ่านนิทานเกาหลี เป็นนิทานของเด็กๆอ่ะแต่อาจารย์ก็ชอบอ่านหมดนะเด็กกับผู้ใหญ่อะไรก็อ่านได้หมด
อืม อาจารย์ทันสมัยมากเลยครับ
นี้มี เด็กสี่คนเนี่ยมันหนีโรงเรียนไง
ครับ
หนีกันสามสี่คนก็ขับรถไปเล่นกันเที่ยวกันเสร็จแล้วพอกลับมาครูบอกอ้าวเมื่อวานหายไปไหนนักเรียนเอารถเสียต้องซ่อม อันนี้ครูทำไงแล้วก็เอาไอ้สามสี่คนเนี่ยแยกกันเลย แยกกันสี่คนอ่ะไอ้นี่รถเสียเป็นไง ไอ้คนที่หนึ่งบอกอ๋อยางแตกแตกล้อไหนล้อหน้าซ้ายเอาคนที่สองยางแตกล้อหน้าขวาไอ้คนที่สามเครื่องดับไปเฉยๆคือตอบไม่เหมือนกันเลยไงเข้าใจปะ
ครับ
ในสุดครูจับได้ไหมได้เพราะโกหกไงโกหกมันผิดศีลข้อสี่พระพุทธเจ้าบอกคนที่ทำและบอกว่าไม่ทำหรือคนที่พูดผิดเนี่ย ตกนรกเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งยอมรับว่าผิดเนี่ยมันก็จบไง ตำรวจก็ไม่ต้องเสียเวลาไปหาข้อมูลอะไรต่างซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้มันไปโกหกกันไม่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้มันมีกล้อง มีพยาน มีชีวิตพยานไม่มีชีวิตพยานคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้พอออกสื่อไปแล้วมันไม่ใช่ลบง่ายๆนะเอกพลลองทำอะไรผิดก็ไปดิ พอมันกระจายไปเป็นล้านคนแล้วอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เป็นคำพังเพยเป็นไงทันสมัยไหมล่ะ
ก็ทันสมัยครับอาจารย์
ทุกสิ่ง ยอมรับว่าผิดคำเดียวขจัดภัยได้มากมายสมมุติว่าเราเนี่ยผิดแต่เราโกหกเนี่ยบางทีนายเขาก็รู้นะแต่นายเขาบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาก็ผ่านไปไง
ครับ
แต่ถ้าเรื่องมันไม่ได้คอขาดบาดตายแต่จริงๆเป็นการเพาะเลี้ยงความไม่ถูกต้องตั้งแต่เล็กๆไว้ใช่ไหม
ใช่ครับมันเริ่มจากการโกหกตั้งแต่
เหมือนกับ ในมันเป็นเรื่องที่ฝรั่งเขาเขียนไอ้จอนเนี่ยไปทำผิดอะไรมาไม่รู้ไปขโมยของที่โรงเรียนมาพ่อแม่บอกไม่เป็นไรลูกใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น ต่อมาจอนก็ขายส้มขายแอปเปิ้ลก็เอาดีๆไว้ข้างหน้าเอานอกหน้าไว้ข้างล่างใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นไรลูกใครเขาก็ทำกันทั้งนั้นพอไปเล่นฟุตบอลก็ไปกระชากเสื้อเขาเพื่อให้ตัวเองได้ชัยชนะพ่อแม่ก็บอกไม่เป็นไรใครเขาทำนี้กันทั้งนั้นแล้วมันทำผิดมาตลอดพ่อแม่ก็บอกไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรลูกก็เข้าใจว่าถูกกันสิ
ครับ
สุดท้ายไปขโมยข้อสอบเขาก็เลยจับได้ไล่ออกจากโรงเรียนพ่อแม่ก็ด่าไอ้จอนมึงทำงี้ได้ไงพ่อแม่ไม่เคยเลวอย่างนี้
อืม
ใครทำให้จอนล่ะก็พ่อแม่ทำอ่ะใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นหน่ออ่อนไงคล้ายๆว่าเรื่องเล็กๆเราไม่สกัดเขาเรียกอะไรไม่ตัดไฟแต่ต้นลมเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับ
มันนิดๆนะเราไม่กำจัดนะเหมือน เอกพลเป็นหนองเล็กๆนั่นช่างมันจนมันบวมปูดจนมันใหญ่เต็มหน้าผากแล้วเป็นไงตอนนั้นยากไหม
ยากครับมันก็จะยิ่งเป็นแผลไปเรื่อยๆครับ
ตอนนั้นผ่าตัดก็แย่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งยอมรับว่าผิด อันนี้มันก็คืออยู่ในสันดานอยู่ในอุปนิสัยที่พ่อแม่ก็ต้องฝึกลูกเขาด้วยเมื่อโตขึ้นมาเขาจะได้เป็นคนดีของสังคม
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่ใช่กูไม่ผิดไม่ผิดอะไรเงี้ยคือสังเกตเวลาผู้ใหญ่หรือเจ้านายเวลาลูกน้องผิดจะชี้นิ้วชี้ไปที่ลูกน้องใช่ไหม
ครับ
แล้วไอ้สามนิ้วชี้เขาหาตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วใครผิดมากกว่ากัน
<laughs> โอ้เห็นได้ชัดมากเลยนี่ครับ <laughs> ก็ทั้งสามนิ้วที่ชี้เข้าตัวแหละครับ
เห็นไหมเอกพล
ครับ
นี่ก็คือทุกสิ่งยอมรับว่าผิดคำเดียวขจัดภัยได้มากมายในชีวิตด้วยจบบางทียอมรับผิดในศาลก็ยังลดครึ่งเลยนะใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเถียงจนบางคนมันไปไม่รอดแล้วดิ้นไม่หลุดแล้วก็จนด้วยหลักฐานไงโอ้อาจารย์ตอนสมัยร้อยตรีร้อยโทก็ทำบ่อยไอ้ทหารมาไม่ตรงเวลาหรือเบี้ยวบ้างหยุดโน่นหยุดนี่ถามแป๊บเดียวไล่แป๊บเดียวก็รู้แล้วมันโกหกบอกมึงอย่าโกหก นะทำไมโกหกเราก็ยังให้ไปถ้าโกหกก็จับได้มันก็หลายเท่าอ่ะใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นคำพังเพยยังไงล่ะทันสมัยไหมล่ะ
ทันสมัยครับจริงๆมันก็สามารถปลูกฝังให้กับคนปัจจุบันได้นะครับเพราะว่า
ใช่
การที่เราจะเลือกโกหกสักหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยครั้งแรกเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่กลัวหรือว่าเป็นสิ่งที่อยากจะเอาตัวรอดแต่ถ้ามันทำไปหลายๆครั้งหรือถ้าทำไปเรื่อยมันจะเกิดอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปมันจะเกิดเป็นสันดาน
เออ อืม เป็นสันดาน
<laughs> ใช่ ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าทำบ่อยๆมันมันเป็นร่องไงเอาอย่างเอกพลเคยเดินเห็นคนเดินลัดสนามหญ้าไหม
เคยครับ
เอาพอเดินสักคนสองคนวันสองวันก็เป็นปีเนี่ยไอ้หญ้าตรงที่เดินลัดสนามนี่โล้นเลยไหม
โลนครับมันก็จะเกิดการตายไปเลย
ก็ร่องสมองคนเราก็เหมือนไอ้สนามหญ้าที่เราลัดนั่นแหละ
ครับ
เพราะเดินกันบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็เกิดร่องไง
ครับ
เกิดร่องแล้วมันก็เกิดความจำแม่นเป๊ะเลยเหมือนเราทำอะไรขับรถได้เพราะร่องสมองเราชินแล้วอ่ะใช่ไหม
ครับ
ตอนขับใหม่ๆก็เอาซ้ายเหยียบคลัตช์ขวาเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกอะไรเราก็ฝึกขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามเลยแต่พอขับรถเป็นแล้วมันล่องมันจำแม่นแล้วไง
ครับ
จำแม่นก็ตัดปุ๊บปุ๊บออกเหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่งปึ้งปังปึ้งปังได้เลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนเราพูดใหม่ๆอ่ะป้อป้อแม่แม่กว่าจะพูดได้แต่ละคำใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าโตมาขนาดนี้ยังป้อป้อแม่แม่เนี่ยก็แย่แล้ว ใช่ไหมนี่ก็คือคำพังเพยแรกวันนี้อ่าต่อไปอีกสักคำหนึ่งคนตายส่งกลิ่นเหม็นเพียงหนึ่งลี้คนเป็นส่งกลิ่นเหม็นนับพันลี้โอ้โห
ครับ ครับ อืม
เป็นไงสั้นไหม
ครับ
เข้าใจง่ายคนตายทำไมส่งกลิ่นเหม็นเพียงหนึ่งลี้เอกพล
ถ้าตามความเข้าใจของผมก็คือเหมือนเหมือนกับว่าถ้าสมมติเราเสียชีวิตแล้วก็
อืม
เกิดการแค่เผาวันเดียวก็คือจบไปแต่ถ้าคนเป็นเนี่ยการกระทำความผิดหนึ่งครั้งแล้วผิดแล้วถูกจับได้มันก็ถูกการพูดปากต่อปากยิ่งไปไกลเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นับพันลี้แล้ว
ครับ
ล้านลี้แล้วทั่วโลก
ทั่วโลกครับ
แต่ตายเนี่ยเหม็นหนึ่งเพียงหนึ่งลี้ก็หมายถึงว่าคนใกล้ๆก็เลยกลิ่นเหม็นเท่านั้นเอง
ครับ
ไอเราเราไม่ได้อยู่ในแถววัดเราก็ไม่ได้กลิ่นนี่คนตาย
ครับ
เนี่ยเขาเขาเปรียบเทียบมันไม่รู้นะอาจารย์ว่ามันเห็นภาพเลยอะ
ใช่ครับ
แต่คนเป็นเนี่ยส่งกลิ่นเหม็นนับพันลี้เอาดูสิเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาง่ายๆตาลิบัน อัฟกานิสถานเราก็รู้ ตอน World Trade ที่อเมริกาเราก็รู้ใช่ไหม
ครับ
เรื่องเกาหลีนายกหรือว่าประธานาธิบดีที่เมียโกงผัวก็ไปโดดหน้าผาตาย
ครับ
นั่นก็เราอยู่เมืองไทยเราก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งหลายที่มันผิดชอบชั่วดีออกข่าววันเดียวคนรู้ทั้งประเทศเลยไหม
ครับ
แล้วทีนี้มันออนไลน์ไปทั้งโลกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันขึ้นดาวเทียมไปรู้กันหมดเพราะฉะนั้นคนตายส่งกลิ่นเหม็นหนึ่งลี้ก็คือเขาเปรียบเทียบว่ากลิ่นเน่าเหม็นเนี่ยทางของจริงอ่ะมันก็แค่นั้นแต่ถ้าคนเหม็นเนี่ยก็คือหมายถึงว่าทำผิดผิดศีลผิดธรรมผิดชั่วช้าโกงกินคอร์รัปชันฆ่ากันตายอะไรเงี้ย นี่ส่งกลิ่นนับพันลี้เนี่ยเขาเปรียบเทียบมันก็ชัดว่าเวลาเราทำผิดเรื่องอะไรต่างๆอ่ะข่าวสารมันก็ไปไกลใช่ไหมเอกพล
ครับ
แล้วชัดเจนหรือยังอ่ะไม่ต้องว่าวัยรุ่นหรือวัยเก่าหรอก วัยไหนก็ยังเหมือนกันเนี่ยเพราะตรงนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะให้วัยไหนแต่ว่าทุกวัยเรียนรู้ได้หมด
ครับ
ถ้าใครก็แล้วแต่ วัยรุ่นเนี่ยเรียนรู้เร็วก็ได้เปรียบ และได้ประโยชน์ถ้าเรียนรู้ช้าพ่อแม่ไม่สั่งสอน แล้วก็ไปถึงครูครูก็ไม่สั่งสอน พระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่สั่งสอนอันนี้ไปใหญ่เลย
ครับ
เพียงแต่อ่านหนังสือคนไม่ชอบมันก็ไม่อ่านจริงว่ะ
จริงครับ
เหมือนเอกพลถ้าไม่มาพูดกับอาจารย์ก็ไม่เข้าใจพอเริ่มเข้าใจแล้วมันเป็นประโยชน์นะมันจะได้ เอาไปลองปฏิบัติไม่ต้องลองหรอกเพราะพวกนี้ถ้าไม่ใช่ของดีของจริงเนี่ยมันอยู่ไม่ได้หรอกใช่ไหมเอกพล
ใช่ครับ
ถ้ามันของดีของจริงอย่างพระพุทธเจ้าตั้งกี่ปีแล้ว สองพันหกร้อย ปีแล้วก็ยังอยู่ได้ใช่ไหม
ครับ
ด้วยคำสอนที่เป็นสัจธรรมเพราะนั้นของจีนเขายิ่งแล้วใหญ่สามสี่ห้าพันปีนู่น มันก็ยิ่งน่านับถือน่าเอามาเป็นบทเรียนให้คนได้รู้ว่าเองจะตายดีหรือตายไม่ดีอะไรทำนองนี้
ครับ
หรือบางคนตายก่อนตาย <laughs> คือยังไม่ตายเลยแต่ชีวิตเน่าเหม็นไปซะแล้วก็มี
ครับ
มันส่งกลิ่นไปเยอะไง เดี๋ยวนี้ไม่เชื่อลองทำอะไรผิดเขาสิ
อืม
โซเชียลนั้นก็ออกรู้กันหมดเลยใช่ไหม
เหมือนมีกล้องวงจรปิดจับตามองเราอยู่ตลอดเวลา
อืมจริงๆถ้าเราคิดให้ดีนะเราไม่ต้องไปกลัวกล้องวงจรปิดถ้ามือเราสะอาดเนี่ยจุ่มยาพิษได้แต่ถ้าเรามือสกปรกเนี่ยจะซุกไว้ตรงไหนเอาแค่แผลบาดที่มือหน่อยเดียวเอกพลเพราะจุ่มน้ำนี่แสบไหม
แสบครับ
อย่าไม่ต้องไปจุ่มยาพิษนะถ้าจุ่มยาพิษเนี่ยตายเลย
จริงครับ
อ่าเหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งต้นที่จิตใจของเราตั้งปณิธานตั้งอุดมการณ์อะไรก็ว่าไปว่าเราหนึ่งเราจะไม่ทำความชั่ว
ครับ
อะไรที่มันงานในหน้าที่เราก็ทำให้ดีที่สุดด้วยความซื่อสัตย์สุจริตพอเราตั้งปณิธานอย่างเงี้ยไม่มีหลงหรอก ไม่มีหลงที่หลงเพราะว่าไป เบี้ยบ้ายลายทางไงพอไปเจอนู่นก็หยิบมุบหยิบมุบแล้วหารู้ไหมว่าไอ้ที่หยิบไปเนี่ยมันมีตะขอเกี่ยวอยู่ด้วย
อืม
มันมีตะขอเกี่ยวอยู่ด้วยเหมือนปลาตะกะกินเหยื่อโอ้เหยื่อหอมจังเลยจิ้งหรีดตัวโตๆกินหมับก็ไปติดเหงือกเลยกลายเป็นปลาช่อนแปะซะไปซะอย่างและไอ้คนที่มันติดคุกติดตารางก็เหยื่อทั้งนั้นแหละเอาจริงป่ะ
ครับ
เอาแม้กระทั่งเดี๋ยวเขาจะจับยาบ้าก็ต้องเอายาเนี่ยไปอ่อยเหยื่อใช่ไหมเขาเรียกอะไรล่อซื้อใช่ไหม
ล่อซื้อครับ
นั่นแหละล่อซื้อล่อเป้าล่ออะไรนั่นแหละเพราะฉะนั้นนี่ก็คือมันเป็นคำคมคำภาษิตคำพังเพยอะไรที่ดีๆเราก็เอามาพูดสู่กันฟังน่าจะเป็นประโยชน์นะเอกพล
ครับ อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ได้ให้คำสอนเกี่ยวกับการกระทำในสังคมปัจจุบันนิดนึงนะครับว่าการประพฤติตัวหรือว่าการทำตัวกับผู้อื่นที่จะส่งผลดีที่จะส่งผลให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตต่อไปได้ในอนาคตการที่อยู่ร่วมกับผู้อื่นหรือว่าการที่อยู่ร่วมกับคน generation หลายๆ generation เนี่ยเราควรที่จะปฏิบัติประพฤติอย่างไรหรือว่ามีแนวคิดอย่างไรที่จะทำให้สังคมรอบข้างเรามีความสุขครับ
โอ้โห เรื่องนี้ยาวแต่จะตอบสั้นๆเคยมีลูกศิษย์ถามขงจื้อเหมือนกับที่เอกพลถามอาจารย์
ครับ
พอขงจื้อนี่สอนเยอะ
ครับ
สอนเอาไว้เรื่องกตัญญูพ่อแม่อะไรเนี่ยไอ้ลูกศิษย์จะบอกเอางี้อาจารย์งงเหลือเกินที่อาจารย์สอนมาเยอะแยะเอาสั้นๆหน่อยได้ไหมแล้วผมจะได้ใช้ได้ตลอดชีวิต
ครับ
เอานั่นเลยใช่ไหมเอกพล
ครับ
เอาสั้นๆเลยขงจื้อบอกว่ายังไงรู้ไหมสิ่งใดที่ไม่อยากให้ใครทำกับเราเราก็อย่าไปทำอย่างนั้นกับคนอื่นเขาจบไหม
จบครับ
สมมุติเอกพลเนี่ยอยากให้คนนู้นเขามาสนิทกับเราเราก็ไปสนิทกับเขาอยากให้เขาพูดกับเราดีๆแล้วก็ดีๆกับเขาเราไม่ไปโกงกินใครเราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาโกงเรา
ครับ
แต่เราก็ต้องไม่ไปโกงหลวงไม่ไปโกงชาวบ้าน
ครับ
เรามีเมียแล้วเนี่ยเราอยากให้เมียซื่อสัตย์เราก็ต้องซื่อสัตย์กับเมียไม่ใช่ว่าเอ้ยให้เมียซื่อสัตย์แต่เรานี่ไปมีกิ๊กมีกั๊กมันก็ผิดอ่ะจริงป่ะ
จริงครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จบเลยที่เอกพลถามแต่ถ้าเกิดจะอธิบายยาวก็คือต้องเอาทิศทั้งหกของพระพุทธเจ้ามาสอน
อ
มาพูดื
ม
ตื่นขึ้นมาเบื้องหน้าพ่อแม่เราควรทำอะไรกับพ่อแม่พ่อแม่ทำอะไรกับเรา
ครับ
ไปโรงเรียนครูบาอาจารย์สอนเราเราควรจะกตัญญูไงกับครูบาอาจารย์
ครับ
ไปเจอเพื่อนเพื่อนมีจริงใจต่อเราเรายังไงจะจริงใจกับเพื่อน
ครับ
พอเรามีเมียเมียมาแล้วมีลูกเราจะทำไงกับลูกกับเมียเมียจะทำอะไรกับเรา
ครับ
เรามีลูกน้องเราทำอะไรกับลูกน้องเราก็อยากให้ลูกน้องจงรักภักดีกับเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ต้องมีเมตตากรุณาต่อเขาก่อน
ครับ
เราอยากให้เจ้านายเมตตากับเราเราก็ต้องซื่อสัตย์จงรักภักดีกับเจ้านายเขาเนี่ยมันก็เป็นของแลกเปลี่ยนคุณธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านได้วางกฎก็เรียกว่าสิงคลกะสูตร
ครับ
เรื่องมันยาวแต่ว่าได้สั้นๆก็เอาขงจื้อนี่แหละเราอยากคนอื่นเขาทำอะไรเราเราก็ทำอย่างนี้กับคนอื่นเขา
ครับ
ไม่อยากให้คนอื่นเขาด่าเราเราก็อย่าไปด่าเขาสิ
<laughs> จริงครับ
บางคนชอบด่าชอบไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่แต่เวลาโดนสวนเข้ามาเป็นไงงงไหม
งงครับ
งงใช่ไหมงงเพราะว่าไปทำร้ายจิตใจไปทำผิดต่อเขาอะ
ครับ
มนุษย์ทุกคนเนี่ยจำไว้เลยจะยากดีมีจนจนกระทั่งถึงระดับสูงอะไรก็แล้วแต่ มนุษย์มันต้องการพูดคำพูดดีๆทั้งนั้นแหละใช่ไหม
ครับ
แต่ไม่ต้องอ่อนช้อยหวานเจี๊ยบมาก เพียงแต่พูดเขาในฐานะเขาเป็นมนุษย์
ครับ
ในฐานะเป็นมนุษย์เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะในที่สุดมึงก็ตายกูก็ตายใครก็ตายทั้งนั้นแหละไม่เกินเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
ก็ต้องตายทำไมจึงต้องอะไรกันนักหนาแล้วไอ้ที่เราเล่นละครทุกวันเนี้ย มันไม่มีใครเอาอะไรก็เอา ต่อไปเอกพลจะเป็นพลโทพลเอกเป็น พลเอกชุบแป้งทอดมันก็ต้องตายอ่ะ
ครับ
หรือก็จะเป็นพลทหารหรือไม่ได้เป็นทหารมันก็ต้องตาย
ครับ
ตายช้าตายเร็วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดได้อย่างนี้เราก็ต้องมองเห็นมนุษย์เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย
อืม
มีเมตตาซึ่งกันและกันเมตตาธรรมค้ำจุนโลก
ครับ
เราไม่อยากให้ใครทำอะไรกับเราอย่างนี้เราก็อย่าไปทำกับเขา
ครับ
จริงว่ะ
จริงครับ
เอกพลอยากให้คนอื่นไหว้เราเราก็ไหว้เขาสิก็ไหว้เขาไม่เห็นเป็นไรเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้อาจารย์รุ่นเดียวกันเกษียณแล้วเจอกันก็ยกมือไหว้กัน อ้าวก็เป็นเพื่อนกันก็ไหว้ได้นี่ใช่ไหม
ครับ
ไหว้มันเสียหายตรงไหนอ่ะ เป็นการรักษาวัฒนธรรมเป็นการเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยจริงป่ะ
ครับ จริงครับ
เหมือนเอกพลเจออาจารย์อาจจะไม่รู้ว่าอาจารย์ยศอะไรแต่ว่าเออมีหน้าตาอาวุโสแล้วก็ยกมือสวัสดีครับคุณพี่คุณน้าคุณลุง ไม่จะยากเลย บางคนเอามือล้วงกระเป๋าไหว้ใครไม่เป็นคนอย่างกูไม่เคยไหว้แน่ มือแข็งไอ้พวกนี้ตอนตายสัปเหร่อก็จับไหว้อยู่ดีแหละ
<laughs>
ตอนตายสัปเหร่อก็จับไหว้มันจะใหญ่แค่ไหนมันก็ไม่ใหญ่กว่าโลงหรอก
เห็นภาพเลย
ให้นึกถึงความตายไว้
ครับ
ไอ้คนที่มันกลางบ้าบอคอแตกหรือว่าทำผิดอยู่วันยังค่ำเนี่ยมันไม่คิดว่ามันจะตาย
ครับ
แต่จริงมันต้องตายต้องคิดไว้อาจารย์เนี่ย ตั้งเป็นนักเรียนเตรียมแล้วหลวงพ่อปัญญามาสอนที่โรงเรียนเตรียมอ่ะ
ครับ
ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดอ่ะอืมเกิดยังอ่ะนะ
ยังครับ
ท่านบอกว่าเราต้องตายสังคมต้องอยู่ เราต้องตายแต่สังคมต้องอยู่เราจะทำไงให้สังคมร่มเย็นเป็นสุขเรามันเป็นเศษเสี้ยวของมวลคนทั้งโลกกระติ๊ดเดียวอ่ะถึงจะยิ่งใหญ่ไงเดี๋ยวเขาก็ลืมเราอ่ะจริงว่าเอกพล
ครับ
เขาไม่ได้จำเราไปตลอดและจำในแง่ไหนอ่ะ
ครับ
จะเป็นพระเอกหรือเป็นผู้ร้ายล่ะ
ครับ
หรือจะเป็นตัวตลกเป็นอะไรก็ได้เขาจำในแง่ไหนอ่ะหรือจะมีอนุสาวรีย์ไหมล่ะใช่ไหม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้ใครทำอะไรกับเราเราก็อย่าทำงี้กับเขานี่คือหลักการของขงจื้อเลยที่เป็นบทสรุปเอาเอกพลว่าใช่ไหมล่ะ
ครับ ใช่ครับก็ถ้าสมมุติให้ผมสรุปในส่วนของในภาษาปัจจุบันนะครับสิ่งหนึ่งที่เราควรปฏิบัติและนึกถึงอยู่เสมอคือการที่เราส่องกระจก วันหนึ่งที่เราส่องกระจกแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเราเองทำอะไรทำดีเราก็จะยิ้มให้กับกระจกแล้วเราจะเห็นรอยยิ้มที่เบิกบานแต่วันใดวันหนึ่งที่เราทำผิดทำชั่วหรือว่าทำไม่ดีกระจกนั้นนะครับก็จะสะท้อนให้เห็นใบหน้าของตัวเราเองที่มีความหม่นหมองหรือว่ามีความที่รู้สึกว่าเป็นคนอมทุกข์ก็ตาม ซึ่งสิ่งหนึ่งเลยเราควรที่จะคิดว่า การที่เราทำความดีให้กับคนเนี่ยหรือว่าการที่เราทำความดีให้กับคนรอบข้างมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้มีความเบิกบานในจิตใจแล้วก็มีความภูมิใจในการกระทำที่เราทำดีต่อสังคมต่อคนรอบข้างและต่อตัวเองใช่ไหมครับอาจารย์
อืม กระจกส่องกายธรรมะส่องใจ
ใช่ครับผมก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่มาให้คำสอนดีๆกับสังคมปัจจุบันแล้วก็สำหรับคนรุ่นหลังแล้วก็คนรุ่นปัจจุบันด้วยที่จะสามารถนำไปปรับใช้ในสังคมปัจจุบันไทยในปัจจุบันนี้สวัสดี
อืม